นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ลาภาโวภิกขเว สุลัทธังโวภิกขเว ขโนโวภิกขเว ปฏิรัตโภรัมมจริยา สายาติอี ขอถวายความเคารพสักการะบูชาด้วยเสียงกล่าวแด่พระรัตนตรัย กราบแสดงความเคารพสักการะคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ทั้งสองฝ่าย เพื่อความเจริญงอกงามใน บวรพระพุทธศาสนา เจริญด้วยพรที่ทุกคนปรารถนาคืออายุวรรณะ สุขภละจงบังเกิดขึ้นกับญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ 1 ทุ่มกับ 39 นาที เวลาที่ลานธรรม เป็นค่ำคืน ของ วันที่ 26 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2554 ตรงกับวันเสาร์แรม 8 ค่ำเดือน 4 ใช่ขอไปผิด เดือน 3เจริญพรฟั ไม่ต้องพนมมือนะ จะใช้เวลาที่เหลือที่เคยปฏิบัติสืบกันมา จากนี้ไป ก็ประมาณชั่วโมงเศษๆไม่มาก ปรารภ ตามหลักของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านให้เราทั้งหลายปฏิบัติร่วมกัน นั่นก็คือกิจในเวลาเรา เข้าสู่ที่ประชุม มีการนิ่ง ทางกายวาจาใจอย่างพระอริยเจ้า เรียกว่าสงบนิ่ง อย่างพระอริยะ หรือตามอย่างพระอริยเจ้า อีกลำดับหนึ่งก็คือกล่าวธรรมีกถา คถาก็คือถ้อยคำคำพูด ธรรมก็คือธรรมนั่นแหละถ้อยคำคำพูดที่ประกอบไปด้วยธรรม สู่กันและกันฟัง <coughs> อันนี้เป็นหลักปฏิบัติที่เราถือกันสม่ำเสมอ เป็นการตามรอยพระอรหันต์ ในค่ำคืนนี้ <coughs> ตั้งใจไว้ ว่าจะปรารภหลัก ของการจัดงาน ก็ดี ระยะเวลาผ่านมานานมาก จนกระทั่งลืมไป ว่าขึ้นต้น แม้กระทั่งตรงกลางนี้เมื่อไหร่ที่ไม่ค่อยได้พูดเป็นระบบอย่างนี้ แล้วก็เข้าใจเอาว่า งานผ่านมาหลายปี ตั้งแต่บวช <coughs> วันที่ 15 กรกฎาคม 2526 จนกระทั่งถึงวันนี้ก็ 28 ปีกว่า ก่อนหน้านั้นก็ได้ร่วมงานอย่างนี้ หรือได้ยินข่าวว่ามีการจัดงานอย่างนี้มาก่อน สมัย เป็นสามเณรก็ได้ยินข่าวแว่วๆว่ามีการจัดงานเข้ากรรม แล้วก็ หลังจากนั้น ไปกรุงเทพมหานคร ก็ยังได้ยิน บางเวลาบางปีข่าวส่งไปถึง ก็ยังมีการจัดงานเข้ากรรมอยู่ เวลามันนานมากอย่างที่ว่าเนี่ย ก็นึกว่าสังคมทั้งหลายของเราเองน่าจะเข้าใจดีแล้ว อันนี้ปรากฏว่าบางอย่างนี่ก็อาจจะเป็นตามที่คิดไว้ ตามที่ <coughs> พูดมาว่าเข้าใจดี แต่บางอย่างยัง สับสน หรือว่าต้องการข้อมูลหลักฐาน สมัย บวชได้ 4-5 ปีหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษ สมัยนั้นท่านเป็นพระราชาคณะ ชั้นสามัญที่พระวิบูลย์ธรรมวาที ท่านก็มาปรารภเรื่องปริวาส คณะสงฆ์ฝ่ายส่วนกลาง หรือฝ่ายปกครองส่วนกลางเนี่ย ไม่เห็นด้วย ถึงขนาดว่าจะสั่งให้ยกเลิก ไม่ให้พระไม่ให้ กลุ่มสงฆ์ที่จัดงานประเภทนี้จัดขึ้นมาเพราะเป็นการ ไม่ถูกต้อง โดยเฉพาะก็คือมันผิดหลัก แม้กระทั่งราชบัณฑิตคนปัจจุบันก็ขออภัยที่ไม่เอ่ยชื่อท่าน เพราะว่าจะมีการถ่ายทำรายการไปออกโทรทัศน์ BBTV ท่านก็ปรารภว่าเป็นเรื่องที่แปลกมาก การเข้ากรรมเข้าไป กระบวนการเข้ากรรมทางภาคอีสานเนี่ย เป็นกระบวนการที่แปลกประหลาด มีหัวมังกุฎท้ายมังกรว่าอย่างนั้น ก็คือมีทั้งพระมีทั้งโยม โดยความหมายท่านก็หมายความว่ามันไม่ถูกต้อง ทีนี้เมื่อมันเป็นปัญหาอย่างนี้ ในที่ประชุมบริหารคณะสงฆ์ท่านก็เลยปรารภกันว่า จะไม่ให้จัด จำได้ว่าช่วงนั้นผู้ที่ไปชี้แจง ทำความเข้าใจ กับที่ประชุมคณะสงฆ์ระดับสูงก็คือ พระเดชพระคุณท่าน พระธรรมธีรราชมหามุนี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ท่าพระจันทร์ เป็นปริญญาธรรม9ประโยค และก็เป็น พระสงฆ์รูปแรกที่ นำเรื่องราวทั้งหลาย ที่มั่นใจ พอได้ตรวจสอบดูแล้ว เป็นพระสงฆ์รุ่นบุกเบิกที่ อ้างพระพุทธเจ้าอ้างพระไตรปิฎกอ้างหลักธรรมบาลีนี่ บอกแม้กระทั่งบรรทัดนะ ไม่ใช่บอกเพียงเล่มเพียงข้อเพียงหน้าบอกบรรทัด บอกแม้กระทั่งว่านับจากที่ไหนไปที่ไหน นับจากข้างบนลงมากี่บรรทัด ลำดับอักษรที่เท่าไหร่ ถึงขนาดนั้น หลังๆมานี้ก็มีการเอาแบบอย่าง ที่มาใช้ ที่ได้ รับรู้กันเป็นส่วนมากก็คือท่านอาจารย์สมภพนี่แหละ ที่บอกข้อบอกเล่มบอกหน้า แต่ที่บุกเบิกแล้วก็นำมาใช้จริงๆก็คือท่านหลวงพ่อพระธรรมธีราชมหามุนี ท่านไปชี้แจงกับคณะสงฆ์ว่า <coughs> ที่จัดปริวาสที่มีโยมมาด้วยนั่นนะ เพราะว่า มีที่มาที่ไป อรรถกถาอัตโยชนานี่ท่านบอกว่าปริวาสประเภทนี้เนี่ย สามารถทำได้ จัดได้ทุกฤดูทุกเวลา แล้วก็อุบาสกอุบาสิกาก็เข้ามาร่วมถือศีลแปดได้ไม่ผิดธรรมผิดวินัย ในขณะนั้นท่านก็ชี้แจงทั้งข้อทั้งเล่มทั้งหน้าทั้งบรรทัดเหมือนที่ว่าเนี่ย ก็เป็นที่เข้าใจของคณะสงฆ์ชุดนั้นก็ไม่มีการพูดถึงอีก แต่รุ่นใหม่ๆนี่อาจจะลืมไป เอาเลย ต้องรื้อฟื้นความจำหรือที่มาที่ไปกันสักหน่อย ที่พูดวันนี้ก็ตั้งใจจะให้เป็นหลักวิชามีที่มาและก็ที่อ้างอิง สามารถไปตรวจสอบได้ถ้าตรงไหนเป็นหลักก็จะบอกเอาไว้ แม้จะจำได้แต่ก็เพื่อความ 100% ก็จะมีเอกสารประกอบการบรรยายหรือการแสดงธรรม อาจจะ เป็นภาษา ทางการไปหน่อยก็ขออภัยล่วงหน้า แต่ว่าเพื่อ การไม่ต้องเหนื่อยเกินไปในคราวที่ทำงานในครั้งต่อไป เพราะปัจจุบันถ้าใช้สื่อ ทางทีวีทาง สิ่งพิมพ์หรือทางวิทยุ มันก็เป็นผลกว้างไกล แม้ไม่ต้องพูดอีกถ้าเป็นหลักที่มั่นคงแล้วก็ถูกต้องก็เปิดดูได้ เปิดฟังได้ทบทวนได้เวลาจะผ่านไปกี่เดือนกี่ปี แม้บางครั้งชีวิตอาจจะไม่ได้อยู่ใน สังคมนั้น แม้กระทั่งสุดท้ายไม่ได้อยู่ในโลกนี้เนี่ยก็ยังเอามาเปิดเอามาศึกษาได้ อย่างหลวงปู่ชา พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพุทธทาสอย่างนี้แม้จะมรณภาพละสังขารไป ก็ยังมีเสียง มีวัดปฏิบัติที่บันทึกเอาไว้ ทั้งเป็น ภาพวิดีโอ ก็มี เสียงแสดงธรรมไว้ก็มีนั่นคือการใช้ บันทึกเอาไว้ มาทบทวนมาศึกษา อันก็เลยปรารภไปอย่างนี้ การที่เราทั้งหลายได้มาร่วมกันมารวมกัน เป็นประจักษ์พยานอย่างหนึ่ง ของการ มาทำให้พระศาสนาดำรงอยู่มั่นคง คงไม่ลืมหรืออาจอย่างน้อยก็เคยจะได้ยินได้ฟังว่า พระศาสนานั้นก็เสื่อมเป็นเหมือนกันเจริญเป็นเหมือนกัน โดยเฉพาะก็คือ คำที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสแสดงไว้เรียกว่าปัญญติธรรม พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ทุกหมวดในธรรมในวินัยก็มี หมวดธรรมหมวด1หมวด2หมวด3ไปจนถึงหมวด11 12หรือเกิน10นี่ก็มีเรื่องพระสัทธรรมพระศาสนาเสื่อมไป อันนี้เคยพูดให้โยมฟังให้พระฟังหลายที่ว่า เราเคยพูดกันในสังคมว่าศาสนาเสื่อมไม่เป็น มีแต่คนเสื่อม ก็เลยยกหลักฐานมาให้เห็นให้เข้าใจว่าพระสัทธรรมที่เป็นบัญญัติ ที่พระพุทธเจ้าแสดงเปรียบเสมือนการเขียนแผนที่ไปสู่จุดหมายนั่นนะ มันลบมันเลือนได้ มันแปลเปลี่ยนไปได้ ถ้าไม่ระมัดระวังนี่ก็ทำให้พระสัทธรรมเสื่อม ที่เราได้รู้จากอรรถกถาท่านบอกว่าระดับพระศาสนาเสื่อมจะเป็นอย่างนี้ 1 2 3 4 5 1ก็คือปริยัติอันตรธานคือความสิ้นไปหมดไปของการศึกษา ต่อมาก็คือการปฏิบัติหมดไปสิ้นไปเพราะไม่มีการเพียรก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไง อย่างเช่นที่เขาล้อๆกันปัจจุบันเนี่ย คนในประเทศไทย ถือพระพุทธศาสนาจำนวนมากการศึกษา ในโลกกว้างไกลจบปริญญาตรีโทเอกเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราจารย์ แต่ ความรู้เรื่องศาสนานี่ไม่พอกินนะ ไปว่าคำถวายสังฆทาน มี โอกาสได้เป็นผู้นำพาเขาถวายสังฆทาน ว่าไม่เป็น พระบอกให้ว่านะโมสามจบก็พูดได้ว่านะโมนะโมนะโม นั่นนะโมสามจบ คือ การไม่รู้เรื่องของปริยัติพระศาสนา แม้กระทั่งศัพท์เรียกพระเจ้าพระสงฆ์ก็เรียกไม่ถูก เห็นพระใช้อาตมาโยมก็ใช้อาตมากับพระด้วยนี่เป็นต้น มีโยมท่านพูด มันติดปากมันขำๆไว้อย่างนั้น เมื่อกี้นี่พลาดไปขออภัยนะ คุยกับพระ ไม่รู้จะพูดยังไงพอท่านบอก จะไปแล้วนะโยม โยมก็หันไปทางพระครับเจริญพรไปอย่างนั้นนะ โยมเจริญพรพระ อันนี้ก็เป็นความลืมที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่บางครั้งคนก็ไม่เข้าใจ นึกว่าใช้ได้เหมือนกัน เพราะงั้นปริยัติอันตรธานคือการไม่ได้รู้ไม่ได้เข้าใจ พูดให้โยมฟังหลายที่ว่า คุณครูที่เขาดูแลอุปถาก ตั้งแต่ลงไปภาคใต้ครั้งหลังสุด จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย12 ปีเนี่ยเขาสอนอยู่โรงเรียน ประถมศึกษาของจังหวัดมีชื่อเสียงอันดับ2มีนักเรียนเกือบ1,000 คนสำรวจว่า วันพระคือวัน ประเภทไหนขึ้นกี่ค่ำแรมกี่ค่ำแล้วก็ทำแบบช้อยไปเป็นข้อสอบทดสอบดูก่อน ในข้อช้อยมันก็บอกว่าวันพระแรม4 ค่ำ 6 ค่ำ 8 ค่ำ 10 ค่ำ แล้วให้เด็กเลือกกา เด็กพุทธนั้นแหละ ปรากฏว่า เกิน 60% เด็กกาว่าวันพระคือวันแรม6 ค่ำนั่นนะวันพระพ่อมันอะไรกันนะ ขอไป พูดหนักๆมันจะได้จำได้ มันจำเป็นนะมันจำได้ไม่รู้เลยแม้กระทั่งว่ากี่ค่ำเป็นวันพระ8 ค่ำ 15 ค่ำอย่างนี้ไม่รู้ ก็ฝากกันนะ นั้นพอปริยัติหมดปฏิบัติก็เลยไม่มี พอปฏิบัติไม่มีผลของการปฏิบัติก็ไม่มีเรียกว่าปฏิเวทะอันตรธาน พอต่อไปหนักๆเข้าเมื่อการศึกษาการรู้ก็ไม่